ตั้งแล้วเมิดก่อนบ่เมิดเพิ่นสิบ่ได้ทุกผู้ทุกคนมันสิบ่เห็นกันบ่แม่นหลายซ่องอยู่บัดนี้
เอายายนี่ไปหยังนอน
อ่ะพร้อมแล้ว
สวัสดีครับแม่ตรีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าเอาเอาสู่กันใหม่เนาะจ้าเนาะ
ครับมื้อนี้แนวทางรัฐบาลไทยนะครับตอน
รัฐรัฐบาลไทยเนาะจ้าเนาะเอาเอาไปมันแล้วรถมือเนี่ยเอาไปน้ำกันรถเนาะจ้าเนาะ
ครับ มือนี้ละมือเด็ดละมือแรงไปฝัน
จ้า ฝันอยู่รัฐบาลไทยน่ะเลขออกแล้วก็ฝัน
บ่
ฝันว่าไปดำหน้า ไปดำหน้ากับตาหนวด
แต่นวดให้แม่นไผ
ตาทูศิลตาทูศิล
อ๋อ ครับ
เฮียนอยู่ทางเขาบ้านนั่น
ครับครับครับ
ดอนเจียงนะบ้านนี้ก็เลขบ้านเพิ่นน่ะสี่ห้า
เลขบ้านสี่ห้า
จ้าไปดำอยู่ร่วมกันสองคน
อืม
มันสิเป็นหยังตีซอยใน เอฟ ซี
สองคนกับสองหาท่านตัวเนาะ
นั่นแล้วแล้วมันจะเป็นตัวใดบ้านเลขที่สี่ห้า
บ้านเลขที่สี่ห้า
อืมอันเลขที่
ดำหน้าคน
แต่ว่าแต่ว่าแม่ตีมาคำนวณได้หาสี่บ้านเลขที่เพิ่นเป็นสี่ห้าจังซี่ไหมบ้านนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วเนาะ
ครับ
เลขกะเด่นสาม
เด่นสาม
เล่นสะเด่นสามร่องหา
รองห้า
เลขคำนวณ
เป็นเลขคำนวณมันมาครับ
จ้าเลขคำนวณแต่ว่าความฝันมาพามันสิเป็นแม่ตีมันคำนวณได้หาสี่
งวดที่ผ่านมาเขาบ่ไม่ตี
งวดที่ผ่านมาก็เข่าตัว
เขาตัวไหนครับ
เข่าอีหยังล่ะนั่นแบบม่วงล้นเหรอ
โอ้นี่บ่มันเขาตัวนี้ตี
บักม่วงต้นนี้แซ่บ
โอ้ไปตีแต่มองโดนถือดิออกดิ
บักม่วงกะล้น
คือโดนพอดี
งวดที่ผ่านมาเขาตัวไหนไม่ตี
เขาเขาอันเขาเขาห้าแปดกับสองเจ็ด
อืม อ่าแปดสองเจ็ดบ่ครับเขาบนล่างมันบ่ครับ
จ้า จ้าเขาบนล่าง
โอ้ว่าธรรมดาตัวนี้ นี่เพิ่นจึงว่าเซียน
บัดนี้มันซื้อว่าได้เอฟ ซี มันซื้อว่าได้ แต่ไม่ตีก็ซื้อว่าได้แต่ว่าเลขใจครึ่งไม่ตีก็ขอล่าคือกันเลขแปดห้าแปดนะ
เอาวนมาใจคือเขาต้องเอาวนมาตัว
บอไม่ตีว่าเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยบ่เว้าให้แหน่ว่าใจถึงก็เอาว่าซั่น
ใจครึ่งก็เอารถบอกพ่อจ๋อ
ว้ายก็เอาแล้วเนาะของมันเด็ดแล้วแหม
มันเด็ดเลยดิเนาะความฝันกับสองเกตล่ะงวดที่ผ่านมาล่ะ เอฟ ซี
ครับ
ฝันว่าได้ไปขี่รถไปเฮียนกำนันงวดที่ผ่านมาเนาะ
โอ้นั่นงวดที่ผ่านมาเท่าความนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าเท่าควบนิดนึงเลขบ้านรถขั้นเลขรถขั้นนั้นนั่นนั่นสองเกต
ครับ
จังสี่แหม
ก็เลยถือตรงๆอืมแปดห้าห้าแปดแล้วก็สองเจ็ดเนาะครับ
ถึกถึกตรงๆไหมจ้า จ้า
เอาบาทนี้ว่าฝันงวดนี้ครับฝันเลยไม่ตีบาน
วันนี้ก็ เอาดบอเด่น
เด่นแล้วค่ะ
ฝันเราได้ฝันได้สี่หานี่ละ
เด่นแล้วสามกับห้า
อืม เด่น
โอ้บ่ได้
สามกับหาเลขตาราง
ต้องลุก
เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปด
หนึ่งสี่ห้านี่ในตารางก็มี
หนึ่งสี่ห้
จับคู่ ศูนย์สาม
จับคู่ศูนย์สาม
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ห้าสี่
ห้าสี่
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สามเก้า
สามเก้า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
นี่ละสิบคู่สิบหาง
สิบคู่สิบหาง ตัดออกอีกหา
มาเด้อเลข เลขเลขสามตัวเด้อวันเด้อ
เอาสามตัว
เลขสามตัว ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ศูนย์โอ้บแมนบแมนศูนย์เด้อ สามศูนย์เจ็ด
อย่ายืนเอ็กจ้ะ
สามศูนย์เจ็ด
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ตัวมากตัวสอบเนี่ยก็ห้าเจ็ดเก้า
สามตัวบ่ครับห้าเจ็ดเก้า
จ้า ห้าเจ็ดเก้ากับหกศูนย์สาม ตัวมากตัวสอบของแม่ตี
สองตัวล่ะ
สองตัวเนี่ยก็ศูนย์สามวงกลมไว้
ศูนย์สาม
ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า หนึ่งแปด มากหลายตัวอยู่ดิ แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด นี่แหละตัวมาก
ก็ว่าทีมตึกตัวตัวนี้
จงไว้สามหางอยู่
บ่ วานไม่ตีตัดทีมห้าตัว
แต่ว่าก็มีตัวตัวตัวเน้นตัวจอให้อยู่
บ่ครับเอาเอาเชิญครับ
ตัวเน้นตัวจอนี่ก็ ศูนย์สามดอกจัน
ศูนย์สาม
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เจ็ดเก้า ไม่ตีเอาไว้เป็นสิบยี่สิบใบแล้วเด้นี่
ตัวไหน
เจ็ดเก้านี่
เจ็ดเก้ายี่สิบใบแล้ว
กับศูนย์กับศูนย์เก้านี่
ครับศูนย์เก้าบ่ครับ
จ้าลงทุนไป หลายแล้ว แปดเก้า ตัวดอกจันเด้อ
แปดเก้า
ไม่ตีมาก แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
นี่แหละ ตัวไม่ตีมากนะ
จักดาวไหมตี
อัน สามดาวเนี่ยก็ตัวขึ้นนาโมละศูนย์สาม
สามดาว
จ้าสามสี่ดาวคนละศูนย์เก้าเอาท่อกันนี่ละนี่สองคู่นี่ แล้วก็เจ็ดเก้า แปดเจ็ด นี่ละสี่คู่สี่หาง
สี่ดาวห้าดาวบ่นี่สี่คู่สี่หางนี่
จ้า จ้า
ตัวใดเน้นที่สุดที่สุด
มัก มักคือกัน
เน้น
ตัวเน้นที่สุดที่สุดที่แม่ตีก็มัก ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดนี่ละจ้า สามคู่สามหาง
ศูนย์เก้า
จ้า ตัวมัก
แปดเจ็ด
มักคือกันเนาะ
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดตัวได้อีกเหรอไม่ตี
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้เจ็ดเก้า
จ้า
กลับบ่ครับ
ไปกลับน้ำตัว
ที่วันบ่บ่บ่ต้องกลับ
ไปไปกลับน้ำไปกลับน้ำเด้อ
ไปกลับด้วยนะครับ
จ้า
เดี๋ยวไม่ตีไปบอกว่าบ่กลับ
ไม่ตีก็ ก็ซื้อไว้หลายหลายแล้วดิ
ครับ
ซื้อคือกันไม่ตีงวดนี้ไม่ตีลงทุนคือกัน
บ่
ไม่ตีไม่ได้ซื้อดอกให้ผัวไปซื้อ
บ่ให้ผัวซื้อ
เสี่ยงศูนย์ไว้จ้า
บอกผัวคักบ่ล่ะ
บอกคักอยู่โอ้พ่อสอเห็นอยู่ได้มือนั่นน่ะ
บ่
<laughs> พ่อสอเห็นอยู่ได้มือนั่นเนาะ ตั้งหลายใบ
ครับโอ้
ให้ผัวไปซื้อมา
เอา
พ่อไป
ให้มือนั่นเด้
ให้ว่าชุดนี้จัดหนักเอาพี่น้อง
ไม่ยกไป
จ้า
เตรียมแคปเตรียมจดครับ
นี่ล่ะตัวมักตัวชอบ
เสี้ยนเพิ่นพร้อมแล้วบาดนี้
ว่องสมบ่นายก็หนีหญิงอยู่
อืม
หวานหวานหวาน
เอาตามนี้ละพี่น้องเอ้ย
หวานตาหวานจ๋า
แคปหน้าจอครับ
จ้า
ตัวมากตัวชอบตัวไหนครับ
มักกะจัดกัดกับผ้าเลย เอฟ ซี
เนี่ยตี
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้า แปดเจ็ดนั่นละจ้า มักน้ำไม่ตีบ่
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับแม่ตีมือนี่
ก็เต็มร้อยคือกันนั่นละจ้า มักจัดคัดพานน่ะไม่ตีก็ถึงหลายตัวก็มีตัวเน้นตัวจอให้อยู่เนาะจ้าเนาะ
ครับ
ตามที่ดอกจันนั่นละจ้า
มักพิเศษแต้มสี
ตัววงกลม
มักหลายก็มู
จ้าแต้มสีหลายก็มูล่ะตัวมักพิเศษพิเศษนะ
วันนี้มั่นใจบนล่างบ่ไม่ตี
จ้า
ตัวมักพิเศษตัวใดเนี่ยก็ค่ะ
ตัวมักกะ เจ็ดเก้า แปดเจ็ดศูนย์เก้านี่แหละจ้าศูนย์สามนั่นไหมล่ะ สี่คู่สี่หาง